โอ้ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ
ลูกค้าเขาส่งมาขายพี่โท
รู้ส่งมาเมื่อไหร่อ่ะ
ประมาณพฤหัส
แล้วขายยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อนี่ไงมีที่อยู่นี่ไง นี่ของใคร
เนี่ยสิเขามาด้วยกัน
ใครมาแปะไว้อ่ะ
ของเขาน่าจะแปะมา
อ๋อเขาเขียนมาแล้วเอาไปสิหรือสิรอแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูมาดูมาดูมา มาดูว่ามีอะไรบ้าง แกะได้เลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อส่งมาส่งมาที่นี่ใช่ไหม
ไปที่บ้าน
ส่งไปที่บ้านพี่มะลิ ถ้าเปิดมาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกต้องต้องต้องระวังนะ มันจะติ๊กตอกติ๊กตอกนะ เออแล้วเขาแล้วเขาใส่ที่ยงที่อยู่มาเรียบร้อยไหม เฮ้ยใช้ได้เนี่ย นี่แกะกันสดๆเลยเนี่ย สดสดสุดๆไปเลยเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห นี่มัดมา แล้วจะห่อกลับยังไงวะเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นพระแก้บนอันนี้ไม่มีราคาอยู่ตามถังสังฆทาน อันนี้เหรียญเหรียญดื้อเหรียญพระราชทานเขาไม่เล่นกัน นี่ก้อนอะไรเนี่ย ก้อนหินกรวดอะไรพวกนี้อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นของขลัง เดี๋ยวผมไม่ได้นั่นนะเดี๋ยวผมก็ส่งกลับคืนไปอย่างนี้เลยนะ เผื่อมีสมเด็จพระระฆังนี่อะไรเนี่ย จดหมาย การรับสมัครบุคคลเข้าเป็นสมาชิกกองรักษาดินแดน อ๋อ นี่เอกสารนะเนี่ย อ๋อนี่คัดทหารสอดเก้า ส่งมาทำไมขายด้วยเหรอเนี่ย เอกสารนี้ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้รูปหลวงปู่ชา มันเป็นจังไดอ๋อนี่ว่านว่านจำปาสักโคนสมอ โอ้นี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอันนี้เก๊ เก๊ดิแท้ตายเลยนี่ เออเดี๋ยวส่องกันไว้เผื่อแท้ เผื่อตากลับ โอ้เก๋ งิก อดอดอด โอ้หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ เก๋อีก เก้เก้เก้ เก้เก้ โอ้ส่งมานี่แท้ๆตายเลยนะเนี่ย นี่เดี๋ยวเนี่ย ขุนแผน เดี๋ยวไปซีซัวส่งให้ใครเขาล่ะเนี่ย เกิดเขาไม่ส่งคืนนี่โอ้โหเสียดายตายเลยเก็บไว้ตั้งนาน นะครับ ติดต่อกันก่อนนะก่อนจะส่งมาเนี่ยติดต่อกันก่อน นี่ ถ่ายวีโอทุกคนนะใครที่ส่งมาเนี่ยผมถ่ายวีโอให้ดูอย่างนี้ทุกคนนะ ที่ส่งมาแล้ว ยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมก็จะถ่ายวีโอให้ท่านดูก่อนนะว่ามันเป็นอย่างนี้นะ แกะกันจะจะก่อนส่งมาไม่ใช่จู่ๆส่งมาไม่รู้ของใครอะไรยังไง นี่อะไรวะเนี่ย คงไม่เก่า เป็นเนื้อว่านไม่รู้ที่ไหน ไม่รู้ที่ ม้วนกลับไปคืน อ่า อ่านี่มีคนสมอเนื้อเนื้อว่านองค์อ่าเดี๋ยวจะโทรไปถามเขา ซื้อเขาองค์ก็ได้อ่ะอุดหนุนไป คือคงจะดูไลน์นานแล้วอ่ะส่งมาในไลน์แล้วไม่มีใครดูก็ส่งมาเลยดีฝ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณว่าส่งมาแล้วไม่มีใครดูส่งมาเลยดีกว่าให้มันจบๆไป ง่ายนิดเดียวถ้าผมสนใจผมเห็นพระท่านแล้วผมอยากเช่าเนี่ยยังไงผมก็ต้องติดต่อกลับ แน่นอนอันนี้ไม่ได้สนใจก็คงไม่ได้ติดต่อกลับอ่ะนะครับเอาคืนกลับไปนะเดี๋ยวจะยัดใส่ลงไปในนั้นให้นะครับ รบกวนพี่มนต์ประเมินราคาให้ในยินดีและเต็มใจทุกราคาครับไม่ได้ดิพระแท้แพงๆก็ต้องแพงสิครับ อย่าไปอย่าไปแบบเต็มใจและยินดีทุกราคาไม่ได้ นะ โอ้ โอ้โหนี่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 เอาละบึ้งเอาละเว้ยเฮ้ย เม็ดขนุนเว้ยเฮ้ย โอ้นี่เม็ดทุเรียนว่ะ นี่ไม่แท้ โอ้พระรอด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  พระ พระไม่รอดอันนี้คนก็ไม่รอด เดี๋ยว ตรงนี้มีโทรศัพท์ไหมอะ ต่อสายหน่อยได้ไหม
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมโทนบางแคนะ
ครับ
เห็นส่งพระมาใส่ลังมาครับ
ครับ
ได้ติดต่อแอดมินไหมเล่า
อย่าไอติดต่อแล้วครับแต่ไม่มีใครตอบครับ
อ๋อไม่มีใครตอบแสดงเขายังไม่สนใจพระคุณนะสิ
โอ้ครับ
อ่าตอนนี้ก็ส่งมาโอ้โหส่งมาเลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้มันมีองค์นี้ผมจะบอกว่ามันมีคนสมอเนื้อว่านอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
เนื้อว่านจำปาสักนะ
ครับ
ไอ้คนสมอองค์ใหญ่ๆดำๆมานะเนื้อว่านอะนะ
ครับ
ผมช่วยเช่าองค์ผมจะซื้อองค์เนี้ยอ่ะเช่าช่วยเช่าคุณแล้วกันเห็นส่งมาแล้ว
ครับ
องค์นี้เท่าไหร่
อืมแล้วแต่พี่โทนจะให้เลยครับ
ไม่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 แพงหรอกเขาเล่นกันพันสองพันอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
เอาเช่า
ตามแต่พี่โทนจะให้เลยครับ
เอาเช่าคุณพันห้าแล้วกันนะ
ครับ
อ่าพันห้านะ
ครับ
เดี๋ยวผมโอนเงินแนบกับสลิปไปแล้วก็ส่งของคืนกลับไปนะ
ครับ
เดี๋ยวค่าส่งคืนให้เดี๋ยวค่าค่าส่งคืนเดี๋ยวจัดการให้
ครับ
แต่ครั้งต่อไปเนี่ยเวลาส่งจะส่งมาต้องนัดก่อนนะ
โอเคครับ
โอเคเด้อ
ครับ
อ่าพันห้านะพันห้านะนี่นะพันห้านะ
พวกเช่าเช่าไหมครับ
อะไรนะ
พวกรูปเก่า
โอ้ไม่เอามันที่ที่เหลือไม่เอาเลยที่เหลือส่งคืนกลับไปหมดเลย
ไม่ไม่ครับแบบ ไอผมมีอีกอยู่ครับ
โอ้ไม่ไม่ no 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 ไม่ต้องส่งมาเราส่งรูปมาดูก่อนถ้าสนใจค่อยติดต่อกลับ
โอเคครับ
คือต้องส่งรูปมาถ้าถ้ามีคนตอบว่าทักกลับไปว่าเฮ้ยผมอยากได้นะเนี่ยจะเช่าคุณนะอันนี้แสดงว่าเอานะ
โอเคครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับชื่ออะไรเนี่ยไม่รู้จักชื่อเลย
ครับชื่อน้ำเชี่ยวครับ
ชื่อน้ำเชี่ยวเหรอโอ้ชื่อน่ารักจังโอเคโอเคแค่นี้นะ
ครับ ครับครับ
โอเคโอเคบาย น้ำเชี่ยว ชื่อชื่อน้ำเชี่ยวอันนี้น้ำหลาก นี่พันห้าคนสมอดีเสมอทุกสมัยโอเค พันห้าอ่ะที่เหลือก็เก็บส่งคืนนะครับโอเคใครมีพระอยากปล่อยให้ผมเช่าก็สามารถส่งมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะ T O N E แปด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  นะครับใส่ แอส ไซ ด้านหน้าด้วยไม่ต้องส่งมาก่อนอย่างนี้นะถ้าเกิดว่านัดแล้วว่าผมสนใจพระท่านแล้วท่านส่งพระมาอย่างนี้ได้ถ้านัดกันแต่ถ้ายังไม่ได้นัดเนี่ยไม่ต้องส่งมานะครับบางทีไปตกค้างตรงไหนเราไม่ได้ตามกันเนาะโอเคแล้วก็ใครอยากออกบัตรรับรองนะมาได้เลยมาได้ทุกวันถ้าออกบัตรรับรองพร้อมประเมินราคาเนี่ยวันเดียวรู้เรื่องพระมีราคาไม่มีราคาอยากขายแบบแหมไม่กล้าขายเขินส่งมาออกการันตีผมประเมินราคาให้เลยส่งมาแบบเอ้ยผมอยากออกบัตรโกประเมินราคาถ้าพระคุณแท้คุณรับตังค์เลยนะส่งมาอย่างนั้นส่งได้ทุกวันมาได้ทุกวันเลยนะครับที่ถนนกาญจนานะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม